ดังนั้นนะครับก็พอดีจะขอแนะนำนะครับ คณะกรรมการครูคอแต่พอดีคณะกรรมการครูคอเหลืออยู่แค่2 คนนะครับตอนนี้ นะครับผมก็ขอแนะนำนะครับคณะกรรมการครูคอ นะครับ กับผมนะครับนายบรรพต กวินลำนะครับก็เป็นคณะกรรมการครูคอนะครับ สองนะครับนายบรรชัยอุตมะ นะครับ กรรมการครูคอนะครับสาม นายสุพันธ์พิรม กรรมการครูคอนะครับสี่ นายสวัสดิ์อุตมะนะครับก็เป็นกรรมการครูคอนะครับก็แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ นะครับ กำนันเอาก่อนสักนิดนะ
ฮะโอ้ผู้ใหญ่ว่าก่อน
<laughs>
<laughs> ผู้ใหญ่ว่า
ดังนั้นนะครับก็ผมก็จะได้อธิบายนะครับสาระ ของร่างธรรมนูญนะครับ10 เรื่องนะครับที่น่ารู้นะครับก็ให้พ่อพี่น้องนะครับได้รับทราบ นะครับ เรื่องที่1นะครับ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับ คุ้มครองสิทธิเสรีภาพธรรมนูญฉบับนี้นะครับขยายความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับประชาชนสามารถใช้สิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่นะครับ ตราบเท่าที่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับหรือกฎหมายประชาชนย่อมสามารถทำได้นะครับ
เข้ารายราชสีกระสังหน่อย
ตัวอย่างนะครับ
ผมเชิญครับ
ตัวอย่างสิทธิและเสรีภาพนะครับ
ไม่มีแต่หัวหน้าส่วน
ความเป็นอยู่ส่วนตัวนะครับ คือว่าอยู่แบบบ่ต้องมีผู้ใดบังคับเฮานะครับเป็นความเป็นอยู่ส่วนตัวนะครับนับถือศาสนาพุทธ นะครับ การประกอบอาชีพนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับแนวทางการแสดงความคิดเห็นนะครับ ร้องทุกข์ฟ้องคดีนะครับ ชุมชน โดยสงบนะครับชุมชนเนี่ยย่ำอยู่ด้วยกันจะอยู่แบบสงบนะครับ รับบริการสาธารณสุขนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่เขาจัดไว้ให้นะครับอนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาตินะครับ แล้วก็เสนอ แนะนำรัฐนะครับเสนอแนะนำรัฐนะครับก็คือบางเรื่องก็คือลงมตินี่แหละครับเป็นลักษณะคล้ายๆกัน นะครับเนาะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพพื้นฐานนะครับของประชาชน ไม่น้อยกว่าเดิมนะครับทั้งยัง ขยายให้มี เพิ่มมากขึ้นนะครับแม้จะยัง ไม่มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องออกมาให้ใช้บังคับประชาชนสามารถใช้สิทธิเสรีภาพ ตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล ของรัฐธรรมนูญได้นะครับ รัฐบาลนะครับมีหน้าที่จัดให้มีการดำเนินงานเพื่อ สิทธิเสรีภาพนั้นเป็นจริงนะครับในทางปฏิบัติโดยที่ประชาชนไม่ต้องไปร้องขอนะครับ ถ้ารัฐบาลนะครับ ถ้ารัฐไม่ดำเนินการประชาชนนะครับและชุมชนมีสิทธิ์ที่จะติดตามและเร่งรัดการทำงานของรัฐบาล และสามารถฟ้องร้องนะครับให้รัฐ ได้ทำหน้าที่นะครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่สอง รัฐมีหน้าที่ทำให้สิทธิเป็นจริงนะครับ